ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกันอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้เราอยู่ในElevator Dead โอเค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 กดเข้าเกมก็ได้วะ เอาละในเรื่องคร่าวๆของเกมนี้คือ ก็ตามนี้ฮะ สวัสดเอ็มได้ตามไล่ล่า ฆาตกรต่อเนื่องที่มีชื่อว่า Lady Death ซึ่งเหยื่อรายล่าสุดเนี่ยของเขาถูกพบในโรงแรม โทรมๆที่หนึ่งซึ่ง น่าเสียดายครับที่ว่า ฆาตกรต่อเนื่องก็ยังคงลอยนวลอยู่ในที่นั้นเหมือนกัน เราไปรอดูกันดีกว่าว่าสรุปแล้วไอ้ สารวัตรเอ็มนี่จะจับ ฆาตกรได้หรือฆาตกรจะจับเขาได้มาดูกันดีกว่า โอ้ภาพ เร็วไปไหมผมกล้องเร็วไป ที่ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วไปดีกว่า โอเคต้องเป็นตำรวจ ทิ้งหน้าที่ไม่ได้ ลองกดสเปซไม่ได้โอเคชิปได้ไหมชิปได้ชิปได้ทิ้งได้ เป็นจริงว่ะ ไปดิ รำคาญจริงเลย โอเค เช็คกล้องวงจรปิดเช็ค กดไม่ได้โอเคไปกด แจ ที่รำคาญไว้ปิดดิ ปิดไม่ได้ด้วย ภาพสวยสวยโอเค เสียงดังเลย เสียงในOBSมันเป็นยังไงบ้างวะเนี่ย ช่างเถอะอ่ะไป โอเคขึ้นให้เองโอเคโอเคเป็นลิฟต์ที่ดี ไม่มีกระจกเหรอ เสียดายวะ โอเคเป็นตำรวจพกปืนหรือเปล่าปืน มีปืนไม่กลัวผีอ่ะปืน วิ่งผีได้ อะไรวะ อะไร ยิงแม่งเลย เอา What How What เดี๋ยว มึง จบอย่างนี้เลย โอ้โหในเรื่องผมเองดี สารยำจบอย่างนี้เลย เร็วจริงๆ กี่นาทีวะเนี่ย ว่าตา2 นาทีเอง <laughs> อะไรดีวะ โอเคโอ้เห็นครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> ให้เห็นไม่ได้ เฮ้ยถ้างั้น ขอถือสาเวลาตรงนี้ไหนๆมันก็แค่2 นาที เกมอะเนาะรวมๆที่ผมพูดมันก็เกิน2 นาทีนิดนึงอะ ไหนๆก็ไหนๆละ พูดเลยแล้วกัน ผมมีแผนที่จะ rebrand ช่องใหม่ ก็คือประกาศขึ้นซีซั่น2ซึ่งเคยทำไปแล้วหลายคลิปแต่ตอนนั้นคลิปมันไม่มีคนดูเท่าไหร่ก็จำ ประกาศอีกรอบหนึ่ง ซึ่งตรงเนี้ยเนื้อหาคอนเทนต์อะไรต่างๆมันจะมีการพัฒนาขึ้นอะไรต่างๆก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งจะต้องมานั่งดูกันอีกว่า ต้องมานั่งดูกันอีกทีนึงว่าสรุปแล้วผมจะทำคอนเทนต์อะไรบ้างแต่คอนเทนต์คร่าวๆที่คิดไว้ก็คือมีเกม มีเล่าเรื่องและอาจจะมีข่าวเกี่ยวกับวงการเกมบ้างบางครั้ง แล้วก็อีกอันนึงก็อาจจะมีการเล่าเรื่องเข้ามาเสริมอะไรประมาณนั้น ก็ต้องดูกันไปก่อนเพราะว่าคอนเทนต์หลายๆอย่างยังต้องคุยกับทีมงาน ซึ่งทีมงานก็คือผมนี่แหละยังต้องตัดสินใจอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเราอยากให้ช่องเนี้ยเป็นช่องที่ smooth ที่สุด ไม่เชิงว่า smooth หรอกเป็นช่องที่โอเคที่สุดในการที่ เราจะทำต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้แล้วก็ คอนเทนต์อะไรที่เรารู้สึกว่าถ้ามองกลับมาแล้วเราจะรู้สึกว่าแม่งไม่น่าทำแล้วมันแย่มาก เราก็จะไม่ทำแต่ ช่องนี้ถามว่าจะทำคอนเทนต์ ที่ เน้นเด็กไหมก็ไม่จะเน้นผู้ใหญ่ไหมก็ไม่ ก็คือไม่ได้เน้นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเป็นพิเศษ แต่แน่นอนฮะMinecraft กับ Roblox ผมก็จะไม่แตะ อาจจะมีบ้างแต่ก็อาจจะน้อยอาจจะไม่ได้แตะอะไร มากมายนะเพราะว่า Minecraft ก็ยังมีคอนเทนต์ที่ผมอยากจะทำอยู่ RL Craft อะไรประมาณนั้นนะยังอยากทำอยู่ แล้วก็ Roblox มันก็มีแมปดีๆก็เยอะที่ผมเล่นอยู่แล้วก็อยากจะมาแชร์กันก็เยอะเหมือนกัน ก็เดี๋ยวต้องดูก่อนตามกรณีไปเพราะว่าเรื่องนี้มันต้องคุยกันแล้วมันต้อง ตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่า หนึ่งเลยถ้าเกิดว่าทำคลิปพวกนั้นน่ะช่องมันอาจจะมีเด็ก พอมีเด็กแล้วมันจะวุ่นวายไง เพราะผมไม่อยากที่จะคุยกับไอ้เด็กบางคนมันก็คุยรู้เรื่องหรอกไอ้เด็กบางคน มันก็นะไอ้เด็กบางคนมันก็น่าตบจริงๆอ่ะ เด็กบางคนมันก็ไม่รู้เรื่องอ่ะ เฮ้ย ขอผ่านแล้วกันถ้าจะต้องมานั่งคุยกับเด็ก ถ้าเด็กบางคนมันรู้เรื่องมันเป็นเด็กที่ดีไอ้นี่มันก็โอเคแหละมันก็เหมาะกับการที่จะเอามาลง ก็เหมาะกับการที่ว่ามันจะอยู่ในช่องนี้แล้วก็โอเค ก็โอเคนะถ้าเกิดว่ามีเด็กอย่างน้อยมันก็สร้างสีสันระดับหนึ่ง แต่ว่าบางทีมันเป็นเด็กกระโปรงคุยกันไม่รู้เรื่องมันน่าเบื่อ โอเคส่วน อีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องมานั่งคุยกันก็คือเรื่อง การ live stream ว่าตอนนี้กำลังวางแผนเกี่ยวกับการ live stream อาจจะเป็นการ live stream ครั้งแรกเพราะส่วนใหญ่ในช่อง อันนี้ขอเปิดหลังบ้านให้ดูแป๊บหนึ่ง นะแป๊บนึง เอาไป โอเคแป๊บนึง โอเค หน้าเต็มแล้วกัน ก็คุณจะเห็นว่ามันมีอยู่3ไลน์ ก็เป็นไลน์ที่ทดลองนั่นแหละส่วนใหญ่เป็นการทดลอง stream ทั้งนั้น ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งว่าสรุปแล้วไอ้ลองพวกเนี้ย จะยังลองอันที่4ไหม เพราะผมยัง จริงๆนะการ live stream มันทำให้เขินนะ ไม่รู้จะพูดอะไร ตอน live stream มันก็รู้สึกว่าแปลกนิดหน่อย แต่อ่ะเอาเป็นว่าก็อาจจะมีคอนเทนต์การ live stream เพิ่มขึ้นแต่ต้องดูเวลาก่อน การอัพคลิป ก็จะเน้นอัพให้ถี่ขึ้นอัพเกมซะส่วนใหญ่ แล้วก็คอนเทนต์อื่นๆจะเป็นลองเขียนข่าวมันเล่าเรื่องแต่อาจจะลอง แล้วก็เดี๋ยวต้องดูว่า มัน โอเคไหมสำหรับการที่ ผมจะทำให้ช่องมัน เรียกว่าอะไรนะ ทำให้ช่องมันยากลงอีกนิดนึง ก็ไม่ใช่ว่าทำตรงนั้นการจะเล่นเกมแบบโซ จริงๆมันก็ไม่ใช่ว่า dark หรอกที่ว่าจะหัวร้อนหน่อยๆอันนี้ไม่แน่นะต้องคิดดูว่า แต่โดยส่วนใหญ่ก็เนี่ยแหละครับจะเล่นเกมจากไอ้ จากเว็บนี้แหละ เปิดเนี่ยพอจะเล่นเกมจากไอ้ที่ส่วนใหญ่ ในช่วงนี้แล้วก็ในช่วงเวลาที่กำลังจะ เนี่ยแหละมันก็กำลังหาเกมดีๆอยู่ช่วงเนี้ย ก็คือตอนนี้คอนเทนต์ของเกมมันมีเยอะเลย มันมีเกมอีกเยอะเลยที่ผมอยากจะเล่นเพราะว่าตอนนี้โหลดมาเยอะมาก แต่ให้ดูไม่ได้เดี๋ยวจะเป็นการ spoil คอนเทนต์ในอนาคต ซึ่ง ตอนนี้เรากำลัง ทำการที่กำลังจะ renovate ช่อง ครั้งใหญ่อยู่ ว่าคอนเทนต์หรือว่าคลิปบางอย่างที่ทำเนี่ยอาจจะหายไปบ้าง แต่ก็ไม่เยอะหรอกคลิป2คลิป3อาจจะ 2-3 คลิปนั่นแหละที่หาย เพราะบางคอนเทนต์มันก็เราก็ไม่อยากให้มันอยู่ในช่องจนไปถึง ตอนช่วงนู้นอาจจะมีลบมีอะไรกันไปบ้าง ก็เป็นเรื่องปกติ เห็นไหม เห็นไหม รายการ91มันก็เลยจะเป็น92ในวันนี้ ไม่ดูคลิปนี้ช่องน่าจะ renovate ไปแล้วระดับหนึ่ง ก็ไม่เชิงหรอกก็อาจจะมีการเปลี่ยนภาพตรงนี้เปลี่ยนหน้าปกอะไรประมาณนั้นนะ ผมยังไม่ได้ต่อใช้โมเดล 3D ใช้โมเดล 3D ก็ว่าไปอย่างแต่จะเปลี่ยนเป็นตัวละคร แบบที่ใช้นี่แหละจะเปลี่ยนหน้าปกอะไรนี้ เดี๋ยวอาจจะมีการทำใหม่ตรงนี้นั่นอาจจะมีการ intro ไม่แน่ใจ intro น่าจะไม่ทำขี้เกียจ ไม่ได้ชอบผมเบื่อ intro เลย intro เยอะไม่ค่อยดีแล้วก็ แล้วก็คอนเทนต์ในอนาคตอาจจะเป็นคอนเทนต์ที่อาจจะเป็นฟอร์มใหญ่ขึ้นอะไรขึ้นประมาณนั้น หรือไม่อาจจะเปลี่ยนไปเป็นการ live stream pure ๆเลยก็ได้ก็จะเป็น ซึ่งก็อาจจะพูดตรงนี้เพราะมันก็เป็นเพราะว่าถึงจะบอกว่าประกาศเข้าซีซั่น2มันก็เป็นการ rebrand หนึ่งครั้งแหละ ไม่ได้แบบว่าผมคิดอยากจะ rebrand ก็ re แล้วมันคิดมาระดับหนึ่งแล้วว่าอยากจะ re ก็นี่แหละฝากไว้เป็นคลิปประกาศแล้วกันในคลิปนี้ ว่า2 นาทีเองอะ ไว้ครับสำหรับวันนี้ ไม่เพลิดเพลินกับการรับชมวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเก่าหรือใหม่หรือผู้ติดตามหน้าใหม่ที่ติดตามกันเข้ามา ขออดทนสักนิดนึงเพราะว่าช่องผมก็เป็นช่องที่ค่อนข้างที่จะเอาแน่เอานอนเรื่องเวลาไม่ได้ ก็ขอให้อดทนกันหน่อยแต่คลิปมาแน่ นะครับ อ๋อใช่พูดถึงคลิป เวลาอัพคลิปของเราอาจจะมีการ แน่นอนมากขึ้นอาจจะดูนะอาจจะมีการแน่นอน อาจจะมีเวลาที่แน่นอนแต่ก็อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจแล้วกันเพราะว่า อย่าเพิ่งด่วนดีใจแล้วกันเพราะว่า ผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยจะตรงต่อเวลาเท่าไหร่ นะพูดต่อ ขอบคุณมากครับเพลิดเพลินกับวิดีโอแล้วก็ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าหรืออาจจะเป็นวันพรุ่งนี้อาจจะเป็นเดือนหน้าไม่รู้ เพราะผมมันเป็นคนเอาแน่เอานอนไม่ได้ สวัสดีครับ เจอกันใหม่